mombie
ก็คือมีข่าวนะคะอย่างที่ในสไลด์เนี่ยค่ะในทางโรงพยาบาลหรือเคสจริงเนี่ยอาจารย์ยังไม่เคยเจอแต่ว่าก็ได้ไปลองค้นหาในต่างประเทศมาก็พบว่าที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ย
อาจารย์เจอฮะ ครับ ครับ ครับ
เขามีคุณยายเขาก็มีความเชื่อ
อืม ครับ
คุณแม่เขาก็ไม่ได้ป้อนหรอกแต่คุณยายเป็นคนเลี้ยงเพราะคุณแม่เขาต้องไปทำงาน
อาเหมือนเมืองไทยเลยอาจารย์แพร <chuckles> เมืองไทยแม่ไปทำงานเมืองไทยยายเลี้ยงเอ้ยมามามา
เหมือนกันเลยนะคะคุณการ สักพักหนึ่งยายมาแล้วหวังดีเนาะ
ยายมาแล้วหวังดีว่ามันได้วิตามินโอ้มันกินแล้วอิ่มนะมามาไป
จะได้ไม่ร้องทั้งวันกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จิ๋วกล้วย กินแล้วอิ่มยาวๆหน่อยครับอินโดนีเซียเป็นไงอาจารย์
ทีนี้ ที่อินโดนีเซียเนี่ยก็มีคุณยายคนหนึ่งเขาก็เอากล้วยเนี่ยมาป้อนให้กับเด็ก
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอป้อนไปปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันไม่ย่อย
โอ้
คุณยายก็แบบนึกว่าอิ่มแล้ว
ย ครับ
เนาะพอถึงอีกมื้อต่อไปเขาก็ป้อนป้อนป้อนอีกก็กลายเป็นว่ามันตันในท้องไปหมดสุดท้ายแล้วเด็กคนนี้ก็เสียชีวิตจากการที่ป้อน้กล้วยไปอย่างนั้นนะก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตได้เพราะว่าเด็กเขาตัวเล็กมากๆจริงๆค่ะในข่าวนี้ก็เด็กก็อาจจะประมาณ2เดือนแต่คุณยายเนี่ยก็เห็นว่าเขาแบบ
อืม โอ ครับ อืม
สามารถที่จะทานได้แล้วเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันก็มีลักษณะนิ่มแต่ว่าบางทีก็อาจจะลืมไปว่าเรื่องน้ำย่อยเรื่องการเจริญเติบโตของกระเพาะเด็กเนี่ยมันก็มีความสำคัญ
อ
มากๆเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะคุณการ
ืม ครับอืมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันส่งผลโดยตรงกับเด็กนะฮะที่
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องระวัง